โอเคครับวันนี้เราก็จะไป จตุจักรนะครับจะไปเดินเล่นสักหน่อย มันติดเกมครับเพื่อนมันติดเกมวันนี้จะพาไปเที่ยวไปเดินเล่นไปดูสาวๆเดินผ่านมาอาบชิเบ
ข้ามเร็วเนาะ
ฮะ
ข้ามเร็วใช่ไหม
ข้ามเร็ว โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอขับรถก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรเลยนะครับ โอเคครับไปกันเลย
เอาจอดได้เลยพี่ตอนนำรถออกให้ยื่นบัตรประชาชนนะครับ
อ๋อจอดฟรีใช่ไหมครับ
จอดฟรีปิดตี 1นะครับ
Okay.
อ๋อโอเคครับบัตรประชาชนจอดฟรี
ตอนที่จะเอารถออกครับผม
อ๋อโอเคครับ
ที่จอดได้เลยครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับเราหลงไปเป็นรอบเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวจตุจักรกันดีกว่าเนาะไปเลยไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จตุจักรแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนน้อยมากเลย ก็โล่งๆนะ นี่ครับมากับเพื่อนครับ อร่อยไหมครับ สุดยอดเลยครับ ปิดหลายร้านเลยครับ รู้สึกว่ามันเงาๆ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ค่ำแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มัดเอาไหมมัดนี่
แผนสิ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็ดูภาพบรรยากาศไปนะครับว่ามันจะเหงาขนาดไหนคนน้อยมากครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ออกมาจาก ตลาดนัดจตุจักรแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเงียบเหงามากเลยเนาะ คนก็ไม่ค่อยมีเลย ร้านค้าก็ปิดหลายหลายหลายรอบนะ ก็เศรษฐกิจมันดีเนาะช่วงนี้ คนก็เลยหยุดเที่ยวกัน ใช่ไหม <laughs> คิดว่าไม่น่าใช่นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนเนาะแบตก็จะหมดละ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับไปครับ บ๊ายบายไปแล้วเด้อ